วิทยาลัยขอนแก่น จังหวัดกาฬสินธุ์ ตรงกับวันอาทิตย์ที่สิบหก
เป็นลำดับแรก โดยพราหมณ์บุญญาภิวัฒน์นิลวรรณ หลังจากนั้นจึงจะเข้าสู่
กาฬสินธุ์พร้อมด้วยคณาจารย์และผู้บริหาร เจ้าหน้าที่ ได้
สัพพสดที พระวัง เชราจังสาเส แห่งนี้ ตลอดทั้งพระภูมิเจ้าที่ พระแม่ธรณี พระคงคาท่านสอสอวิรัติมพนิษและ พี่น้องสาธุชนทั้งหลายได้มาประชุมสโมสรตอนนี้ไทยอมรขันสภาอนันตจักรวาล ผู้มีพระ
พระคุณพระเมธีวัชราจารย์เจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์ผู้อำนวยการหน่วยวิทยาบริการจังหวัดกาฬสินธุ์มาในวันนี้เป็นน้ำใจอันประเสริฐของท่านทั้งหลาย เป็นน้ำอันชุ่มเย็นที่หล่อเลี้ยงจิตใจของพวกเราทั้งคณะสงฆ์ทั้งชาวบ้านจังหวัดกาฬสินธุ์ให้ชุ่มเย็นและหวังว่าเราจะได้ร่วมมือกันสร้างการศึกษาของเราที่ขาดโอกาสทางการศึกษาให้เขาได้มีโอกาสพัฒนาทางด้านการศึกษาพัฒนา ให้ยืนอยู่บนเท้าของตัวเองได้ดังที่เราปรารถนาทุกท่านทุกคนขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยกุศลสัมมาปฏิบัติจงปกป้องคุ้มครองให้มีความสุขความเจริญเจริญรุ่งเรืองปรารถนาสิ่งใดอันเป็นไปด้วยชอบประกอบไปด้วยธรรม ขอความปรารถนานั้นๆของท่านทั้งหลายประสบความสำเร็จในที่ทุกสถานในกาลทุกเมื่อตลอดกาลนานเทอญ
ที่จะร่วมมือในการดูแลพี่น้องทุกท่านเนาะค่ะให้ได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีได้กินอิ่มนอนอุ่นเนาะค่ะซึ่งเรียนพี่น้องว่ามื้อนี้ยินดีได้มาหาพี่หาน้องอีกเทื่อนึงเนาะค่ะขออนุญาตโอกาสสุดท้ายนี้ค่ะได้อาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พี่น้องเคารพนับถือ ตลอดจนบุญบารมีที่พี่น้องทุกท่านได้ร่วมกันเฮ็ดสร้างในมื้อนี้เนาะค่ะขอให้ดลบันดาลประทานพรให้พี่น้องทุกท่านได้ประสบแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง สมปรารถนาทุกประการเดินทางไปไสก็ขอให้ตลอดปลอดภัยทุกท่านค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ